ข้อ 34 เขาให้ a กับ b เป็นเซตคำตอบของ 2 สมการนี้ ก็เราจะมาแก้ 2 สมการนี้เพื่อหาเซต a กับเซต b นะ ก็มาดูสมการนี้ก่อน ก็ล็อกตัวนี้ฐาน 6 เท่ากับตัวนี้ จากสมบัติของล็อกก็จะได้ตัวนี้เท่ากับ 6 ยกกำลังตัวนี้ได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเลขชี้กำลังบวกกัน เราสามารถแยกเป็นเลขยกกำลัง2ตัวคูณกันแบบนี้ได้นะ แล้วตัวนี้การยกกำลังฐาน 6 กับล็อกฐาน 6 เนี่ยจะตัดกันได้ ตัวนี้ก็จะเหลือ 5 นะ แล้วเราจะเขียน 4 เป็น 2 กำลัง 2 9 เป็น 3 กำลัง 2 แล้วก็แยก 6 เป็น 2 คูณ 3 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวแปรให้ 2 กำลัง x เป็น a ให้ 3 กำลัง x เป็น b ก็จะได้ตัวนี้เป็น a กำลัง 2 แล้วตัวนี้เป็น b กำลัง 2 แบบนี้นะ ก็ย้ายตัวนี้ไปลบทางซ้าย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วแยกตัวประกอบก็จะได้ 3a เท่ากับ 2b หรือ a เท่ากับ b นะ ก็แทน a กับ b กลับไปเป็น 2 กำลัง x กับ 3 กำลัง x ตัวนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ แล้วย้าย 3 ไปหารให้ 3 อยู่ด้วยกัน แล้วย้าย 2 ไปหารให้ 2 อยู่ด้วยกัน ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วหารกันก็จะกลายเป็นกำลัง x ลบ 1 แบบนี้นะ ก็จะเห็นว่า 2 ตัวนี้มีเลขชี้กำลังเท่ากัน แต่ว่าฐานเป็นเลขบวกที่ไม่เท่ากัน ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสรุปได้เลยว่าเลขชี้กำลังต้องเป็น0นะ เพราะว่าอะไรก็ตามยกกำลัง0เนี่ยมันจะได้ 1 ก็จะได้ x ลบ 1 เท่ากับ 0 ก็จะได้ x เท่ากับ 1 นะ ถัดมาสมการนี้ก็แทน a กับ b กลับไปเป็น 2 กำลัง x กับ 3 กำลัง x ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าเลขชี้กำลังเป็น x เท่ากัน แต่ว่าฐานเป็นเลขบวกที่ไม่เท่ากัน ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะสรุปได้ว่าเลขชี้กำลังก็คือ x ต้องเท่ากับ 0 นะ ก็จะได้เซต a มี 2 ตัวก็คือ 1 กับ 0 นะ ถัดมาสมการนี้ก็ก่อนอื่นต้องสังเกตก่อนว่าถ้าเราเอาฝั่งซ้ายมายกกำลังสองมันจะเข้าสูตรหน้ากำลังสองบวก 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วจะเห็นว่า x กำลังสองกับลบ x กำลังสองเนี่ยมันจะตัดกันได้นะ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเท่ากับฝั่งขวาพอดี ก็คือถ้าเราเอาฝั่งซ้ายมายกกำลังสองมันจะเท่ากับฝั่งขวานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ฝั่งซ้ายเท่ากับ k ฝั่งขวาก็จะเป็น k กำลังสองเพราะฉะนั้นสมการนี้ก็คือ k เท่ากับ k กำลังสองนะ ก็ย้าย k ไปลบทางขวา แล้วแยกตัวประกอบก็จะได้ k เท่ากับ 0 กับ 1 นะ ก็แทน k กลับไปเป็นตัวนี้ ก็จะได้ตัวนี้เท่ากับ 0 หรือ 1 เป็นแบบนี้นะ ก็มาดูสมการนี้ ก็ย้าย x ไปลบทางขวา แล้วยกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อให้รูทหาย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวนี้ ฝั่งขวาลบยกกำลังสองก็จะกลายเป็นบวกเป็นแบบนี้นะ ก็ย้ายตัวนี้ไปรวมกันทางขวา แล้วย้าย 2 ลงไปหาร แล้วถอดรูททั้งสองข้าง ก็จะได้ x เท่ากับบวกลบรูท1ส่วน2นะ ก็เนื่องจากเรามีการยกกำลังสองทั้งสองข้าง เราก็ต้องเอาคำตอบที่ได้ไปตรวจคำตอบด้วยนะ ก็ลองแทนบวกรูท1ส่วน2ลงไปดู ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้ก็เป็นบวกนะ เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้บวกกันมันจะไม่มีทางเป็น0ได้ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ ถัดมาลบรูท1ส่วน2ลงไปแทนในนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นรูท1ส่วน2แล้ว 2 ตัวนี้มันจะหักกันเป็น0พอดี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ได้นะ ถัดมาสมการนี้ก็ย้าย x ไปลบทางขวาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วยกกำลังสองทั้งสองข้างให้รูทหาย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งขวาก็เข้าสูตรหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะ แล้วย้ายฝั่งซ้ายไปรวมกันทางขวาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วแยกตัวประกอบจะเป็นแบบนี้นะ ก็จะได้ x เท่ากับ 0 หรือ x เท่ากับ 1 นะ ก็จะเห็นว่าเรามีการยกกำลังสองทั้งสองข้าง ก็ต้องตรวจคำตอบด้วยนะ ก็เอา 0 ไปแทนในนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะได้ 1 บวกกับ 0 ก็จะได้ 1 จริงนะ 0 ก็ใช้ได้ เอา 1 ไปแทนดูก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ลบกันจะกลายเป็น 0 บวกกับ 1 ก็จะได้ 1 นะ เพราะฉะนั้นสมการนี้ก็เป็นจริง เพราะฉะนั้น 1 ก็ใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นเซต B ก็จะมี 3 ตัว คือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะได้เซต B เป็นแบบนี้นะ ข้อนี้เขาถามจำนวนสมาชิกของ A union B ก็เอาเซตนี้กับเซต B มา union กัน จะเห็นว่า 0 กับ 1 เนี่ยมันซ้ำกันนะ เพราะฉะนั้นถ้า union กันก็จะมี 3 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของเซตนี้ก็จะมี 3 ตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 3 นั่นเอง